สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มนตรีหนองคาย เป็นแพทย์ที่จบจากโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ปีที่เข้าศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ จบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หลังจากจบการทำงานแล้ว ได้ทำงานที่โรงพยาบาลชุมชน มาโดยตลอด โรงพยาบาลแรกคือโรงพยาบาลหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ย้ายมาทำงานที่โรงพยาบาลหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองมะโมงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาทคนที่สี่ เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งด้านการบริหาร ซึ่งเป็นความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นครับ
โครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท เป็นโครงการที่ดี เพราะเปิดโอกาสให้เด็กในชนบท ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนในสิ่งที่ชอบและหวัง และยังสามารถกลับมาทำงานที่บ้านเกิดของตัวเองได้ด้วย ผมมีบ้านเกิดที่อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ดังนั้นหลังจากจบการศึกษาแล้ว ได้กลับมาเป็นแพทย์ใช้ทุนที่โรงพยาบาลจังหวัดอุทัยธานี ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก หลังจากนั้นได้ย้ายมาใช้ทุนที่โรงพยาบาลชุมชน คือโรงพยาบาลหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมานอกจากงานเวชปฏิบัติทั่วไปในฐานะแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน ผู้ป่วยห้องฉุกเฉิน ห้องคลอด ห้องผ่าตัดแล้ว สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในการทำงานของผมคือการได้ริเริ่มการเยี่ยมบ้าน เพราะมีคำพูดของรุ่นพี่คนหนึ่ง ได้พูดไว้ว่า ผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลมากที่สุด มักเข้าถึงการบริการได้น้อยที่สุด ดังนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นว่าเขามีความเป็นอยู่เป็นอย่างไร จากการออกเยี่ยมบ้าน เริ่มต้นไปคนเดียวมีพี่พยาบาลไปด้วย หนึ่งถึงสอง คน เราได้พบเห็นวิถีชีวิตความทุกข์ยากของผู้ป่วยและผู้ดูแล ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยพิการ ผู้ป่วยสูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง อัมพฤกษ์อัมพาตต่างๆ เขาต้องการการดูแลที่พิเศษมากกว่าคนอื่น หลังจากเยี่ยมบ้านได้ระยะหนึ่ง จึงได้สร้างทีมขึ้นมา เป็นทีมสหสาขาวิชาชีพที่เรามีในโรงพยาบาล เช่นคุณพยาบาล นักโภชนากร กายภาพบำบัดเภสัช เป็นต้น การทำงานเยี่ยมบ้าน เริ่มขยายวงกว้างออกไปเรื่อย จนเริ่มเป็นที่ยอมรับในหมู่ประชาชน ถึงหูผู้บริหาร จึงมีความชื่นชมมากในขณะนั้น ต่อมาภาคส่วนต่างๆ ได้เข้ามาให้การสนับสนุน เช่นเทศบาล อบต.
ช่วยเราสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตของผู้ป่วยที่ติดเตียง เทศบาลได้มอบรถอำนวยความสะดวกในการออกเยี่ยมบ้านให้เรา ถือว่าเป็นความสุขอย่างยิ่งในการทำงาน ต่อมาเมื่อมีการยอมรับกันมากขึ้น ท่านนายกเทศบาล นายกอบต ปลัดอบต ได้ออกมาร่วมเยี่ยมบ้านกับเราด้วย ถือว่าเป็นความสุขในการทำงานร่วมมือกันระหว่างภาคส่วนต่างๆเป็นอย่างดี เมื่องานเยี่ยมบ้านปกติในมุมของ Home Health Care ดำเนินไปได้ด้วยดีและมีความมั่นคงแล้ว เราพบว่ายังมีผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งที่ยังทุกข์ทรมาน นั่นคือผู้ป่วย Palliative ดังนั้นทีมเราจึงมีการประชุมปรึกษาหารือเพื่อวางแนวทางในการจัดรูปแบบการดูแลผู้ป่วย Palliative ขึ้น ซึ่งขณะนั้นยังไม่เป็นนโยบาย แต่เราเห็นว่าเราสามารถค้นหาความรู้ได้ตัวเอง นำมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ชนบทของเรา เราเริ่มดูแลตั้งแต่ผู้ป่วยเริ่มป่วย ออกไปเยี่ยมเขาที่บ้าน ดูแลวาระสุดท้ายจนถึงเขาเสียชีวิต และดูแลครอบครัวของเขาต่อ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาปิดเทอมพอดี มีลูกหลานของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลวิ่งเล่นอยู่ในโรงพยาบาล มีเภสัชคนหนึ่งมาปรึกษาว่าลูกของเขาร้องไห้ตลอดเพราะความเสียใจ เนื่องจากสอบไม่ได้ที่หนึ่ง ทั้งๆที่ได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ เราเลยชวนเด็กเหล่านี้มาร่วมเยี่ยมบ้านกับเรา ปรากฏว่าได้ผลลัพธ์ดีทุกๆฝ่าย นั่นคือเด็กเองก็มีกิจกรรมทำในช่วงปิดเทอม แล้วเด็กก็มีความสุขในการเยี่ยมบ้านกับเรา ผู้ป่วยที่ได้รับการดูแลด้วยเด็กเหล่านี้ก็มีความสุข ไม่น่าเชื่อว่าเด็กสามารถเปิดใจผู้ป่วยผู้สูงอายุหลายๆคนได้ดีกว่าทีมงานของเราเสียด้วยซ้ำ เราเรียกเด็กกลุ่มนี้ว่าจิตอาสาน้อย แต่สิ่งที่เราภูมิใจคือเด็กคนนี้สามารถเปลี่ยนแนวคิดเรื่องความผิดหวังของตัวเอง กลายมาเป็นพลังในการต่อสู้ หลังจากนั้นเขาสามารถเป็นประธานนักเรียน ได้รางวัลเยาวชนดีเด่น จนปัจจุบันสอบเข้าเตรียมอุดมได้แล้ว ซึ่งคุณแม่เขามีความสุขมาก ตอนนั้นได้ออกรายการทีวี เป็นสคริปต์ที่เราทำงานได้ประสบความสำเร็จด้วย ในส่วนของทีมงานความสำเร็จที่เกิดขึ้นคือเราได้ลองนำผลงานของเราไปประกวดในระดับเขตในเวทีวิชาการ ปรากฏว่ารูปแบบการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคองในชนบทของเรานี้ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันวิชาการระดับเขตอีกด้วย จนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต เนื่องจากย้ายมาทำงานที่โรงพยาบาลหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด เอฟ สาม เปิดใหม่ มีประชากรรับผิดชอบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน ขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่อยู่ ยี่สิบแปด คน ผมเป็นแพทย์คนเดียว คนแรกที่มาอยู่โรงพยาบาลนี้ประจำ การต้อนรับเป็นไปด้วยความอบอุ่น ทุกสิ่งทุกอย่างในโรงพยาบาลต้องทำเองเนื่องจากไม่มีงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นทำสวน ซ่อมบำรุง การสอนเจ้าหน้าที่ ทั้งเรื่องวิชาการ ทั้งเรื่องยุทธศาสตร์ การวางแผน การทำความสะอาด ตลอดจนการดูแลสุขภาพของเจ้าหน้าที่ด้วยกันเองด้วยการออกกำลังกาย การทำงานในชุมชน สิ่งที่นำติดตัวมา ถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของเราเลยก็คือการเยี่ยมบ้าน เราก็ยังไม่ทิ้งงานเดิม นำมาพัฒนาต่อที่โรงพยาบาลหนองมะมง แต่ครั้งนี้ทำยิ่งใหญ่ เพราะทำทีเดียวทั้งโรงพยาบาลและชุมชน เป็นทีมสหสาขาวิชาชีพเลย และดูแลทั้งคนไข้ปกติ และคนไข้ผู้ป่วยระยะสุดท้ายด้วย อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากภาคส่วน จนทีมเข้มแข็ง สามารถเยี่ยมบ้านได้เอง สามารถวางแผนได้เอง มีแผนประจำปีในการดูแลผู้ป่วย จนถึงช่วงวิกฤตโควิด งานเยี่ยมบ้านถือว่ามีความสำคัญมาก เพราะว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่รับยาอยู่ที่บ้าน หรือบางคนกักตัวอยู่ที่บ้าน เริ่มต้นทีมยังมีความกลัวในโรคอยู่ เราจึงนำทีมออกไปเยี่ยม ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ผู้ป่วยก็ได้รับความพอใจ จนท่านนายอำเภอ ท่านปลัดอำเภอ จนถึงท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ยังลงมาเยี่ยมบ้านกับเราด้วย ถือว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังไม่ทิ้งวิถีเดิมคือการทำงานร่วมกับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการขอความร่วมมือชุมชน ช่วยเหลือกิจการของโรงพยาบาลในบางเรื่อง การออกหน่วยวันเด็ก การออกรณรงค์อุบัติเหตุ การมอบทุนการกีฬา มอบทุนการศึกษา หรือการเปิดบ้าน เพื่อสอนนักเรียนในโรงเรียนประถมบริเวณใกล้เคียง ในการใช้ชีวิตแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาคุณภาพชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แก้ปัญหาความยากจน สร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ และการร่วมกิจกรรมต่างๆ การต้อนรับนายกรัฐมนตรี หรือการประสานความร่วมมือมาช่วยภัยแล้ง จากศูนย์ต่างๆ การสนับสนุนเงินเพื่อก่อสร้างและพัฒนาโรงพยาบาล ซึ่งการดำเนินงานเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยด้วยดี ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ ได้หมั่นศึกษาหาความรู้มาโดยตลอดทางด้านวิชาการและด้านบริหาร เช่น หลักสูตรเวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชน หลักสูตร Fellowship Program in Health Finance and Management ผบก.หลักสูตร Mini เอ็ม เอ็ม หลังจากนั้นได้นำความรู้ความสามารถมาถ่ายทอดให้เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมวิชาชีพ การดูแลนักศึกษาแพทย์ ดูแลนักศึกษาพยาบาล ผู้เข้ารับการอบรมผบก.ผบต.หรือการไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเวทีต่างๆ การเป็นวิทยากรระดับจังหวัด ระดับเขต ระดับประเทศ ในเรื่องของวิชาการและบริหาร การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับรุ่นน้องในงานปัจฉิมนิเทศ ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ งานวิพากษ์วิชาการระดับเขตเป็นต้น หลังจากนั้นได้รับมอบหมายจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาท ให้ดูแลโรงพยาบาลวัดสิงห์อีกโรงพยาบาลหนึ่ง ซึ่งมีวัดปัญหาวิกฤตการเงินซ้ำซ้อนมาเป็นเวลาต่อเนื่อง สาม ปี ขณะนั้นใช้เวลา หก เดือนในการแก้ไขปัญหา และสร้างเครือข่ายการบริหารผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดชัยนาทให้ทำงานไปในทิศทางเดียวกัน ประกอบกับต้องออกตรวจราชการ หัวข้อ Governance การเงินการคลังในระดับเขตซึ่งประกอบด้วย ห้า จังหวัดคือ อุทัยธานี ชัยนาท พิจิตร กำแพงเพชร และจังหวัดนครสวรรค์ และมีส่วนร่วมในการวางแผนยุทธศาสตร์ของเขตสุขภาพด้วย อีกทั้งยังมีการถอดบทเรียนการบริหารโรงพยาบาล ให้ผู้ตรวจราชการเขต สาม เพื่อเป็นแนวทางในการจัดตั้งโรงพยาบาลใหม่ต่อไป ต่อมาได้รับความไว้วางใจให้เป็นประธานคณะกลั่นกรองการของงบประมาณค่าเสื่อมในระดับเขตอีกด้วย เมื่อวันที่ หก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้รับมอบหมายตำแหน่ง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดคนที่สี่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาท รับผิดชอบงานทรัพยากรบุคคล และกลุ่มงานประกันสุขภาพอีกด้วย ในช่วงตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา งานที่ถือว่าเป็นการรวมความรู้ความสามารถทั้งหมดมาใช้ในการบริหารจัดการคือการวางแผนรองรับสถานการณ์โควิด ซึ่งโรงพยาบาลหนองมะโมง อำเภอหนองมะโมง วางแผนได้เป็นอย่างดี เราพบผู้ป่วยคนแรกในอำเภอเมื่อถึงการระบาดระลอกสาม มีผู้ป่วยน้อยที่สุดในจังหวัด มีผู้เสียชีวิตน้อยที่สุดในจังหวัด โรงพยาบาลได้รับรางวัลการันตีคุณภาพการดูแลผู้ป่วยมากที่สุดในจังหวัด เราสามารถร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ในการเตรียมสถานที่รองรับผู้ป่วยที่อยู่ต่างภูมิลำเนากลับมารักษาบ้านเกิดได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังได้นำความรู้ความสามารถมาวางแผนในการฉีดวัคซีน จนจังหวัดชัยนาทได้รับโล่เรื่องความครอบคลุมของวัคซีนระดับประเทศด้วย หลังจากนั้นได้นำความรู้ความสามารถออกไปช่วยอำเภออื่นๆ เช่น สรรบุรี สัพพยา วัดสิงห์ หันคา เนินขาม และอำเภอเมือง ในการควบคุมสถานการณ์โควิด จนได้รับการยอมรับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ผลงานทั้งหมดที่อุทิศทำขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร